พ่อจ๋าถึงน้ำจะขึ้นแต่น้ำก็ยังมีความตื้นขึ้นใช่ไหม
จริงๆเหรอ ใช่ อันนี้น้ำขึ้นแล้ว แต่น้ำก็ตื้น เพราะว่าถ้าน้ำลึกมันจะเป็นสีฟ้าเข้าใจไหม
จริงเหรอ
ที่น้ำมันไม่เป็นสีฟ้าเพราะว่าตรงนี้น้ำมันตื้น
คือมาตัวมองเห็นทราย
ใช่ มันคือเห็นทรายข้างล่างมันก็เลยกลายเป็นสีเทาเทาน้ำตาล แต่ถ้ามันเป็นน้ำลึกมันจะเป็นสีฟ้าเลย มันจะสวยเลย แต่อันนี้เดี๋ยวมันก็เป็นสีฟ้าต้องรอให้แดดมันเที่ยงก่อน